โดนฆ่าปิดปากซะก่อนละมั้ง เนี่ย
พ่อเป็นไงบ้าง
มีคนปะ อยู่นะ
ไม่เห็นครับ กระเป๋าเต็ม
ผู้ใหญ่จ๊ะ เขาจะพาพี่จันทรไปไหน
เห็นผู้การว่าจะชวนกันไปเก็บที่ เซฟเฮาส์ครับ ใช่เซฟอะไรนั่นแหละ คืออะไร สถานที่ลับใช้เก็บตัวพยานปากสำคัญ ได้ครับ จันทรเป็นพยานปากเดียว เดี๋ยวมาเรียกเข้าคุกใหญ่
บอท
นายโทรมารายงานว่าจันทรถูกย้ายไปเซฟเฮาส์ แล้วคราวนี้เราจะฆ่ามันยังไง
ต้องมีทางครับ ผมว่า ก่อนที่เก็บเสียง
<laughs> <laughs> เอา
ฆ่าพยานปิดปากไง
ได้
ปิดปากพยาน
วันนี้เลย เป็นวันตาย
ไม่ตายแล้วมือตายอ่ะ
โอ้ก่อสร้าง
โอ้ก่อสร้าง
ยิงหาแล้วพอยิงปั๊บโฆษณาเลย แน่นเลย
ไปไหนต่อดีครับ
เรื่องหายเหรอ
บ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้โห อ๋อ skill นี้
รอดปะเทปะ
ตั้งแต่
บ้านเข้าบ้าน
ก็ได้ไม่ต้อง
โอ้ เกงใน
เหี้ย
รัดรัดรัดขึ้นเลยมั้งเหรอ เออ
อืม
บ้านนะครับไปบ้านนะครับ
ไม่มีในหัว
บนเขาก็มีตัว
เคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหม
หึ
อยู่ไหนกันไปเคลียร์เคลียร์ไหม
บนเขาก็มี
Enemies ahead!
ไปครับ
การเดียน
Enemies ahead!
การเดียน ออฟเดอะกาแล็กซี่ คนดีตีคุ้มเว้ย
ลงล่างเลยก็ได้นะพี่ล่างเลย
ไปบ้านเรากัน
ด้านล่างเหรอ
ล่างฟาร์มแล้ว ไปเราไปเลย ตอนนี้เลย แล้วแต่ค่อยวิ่งกลับมามีรถ
ไปไปไปรวมทีมรวมทีม
ไปบนเขาเลยบนเขาเลย
รวมทีมรวม
ไปบนเขาเลย มันวงอีกไกล มีรถอยู่ตรงนี้
ไปริมทะเลเหรอครับ
ใช่
ไปไปก็ได้ครับไปก็ได้
มันต้องบาเลอร์บาร่า
อ้าว
ห่วงเบอร์3นะไปไกลนะ
เป็นไรอ่ะ ขนาดลูกยังไม่อยากเป็นลูกเลย
I got supplies. I got supplies.
ไม่ไอเออะไรวะไอเอ
โอ้เพิ่งได้ยาสองเอง
เออาร์อย่างไร กูสี่บอสี่
คุณสี่ยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ สี่กูสี่เว้ยนี่
นาเกลือครับนาเกลือ
I got supplies. I got supplies.
ไม่น่าเขื่อนนี่หว่า เสียใครหายวะ รถ ไม่มีหา
ไม่มีพี่กดปิดเสียงไป
ฮะ ไม่ได้ยินเสียงพี่เหรอ
ไม่ว่ากดปิดเสียง
อ๋อ
มันหายไปพักหนึ่ง
พอแล้วมั้งเรา หาไม่เจอไม่เจอแบบ
ขาย M4 อะ
I got supplies.
มีป่ะ
I got supplies.
นะ
ปลายปืนยังไม่ได้ครับปลายปืน
ไหนล่ะ
ตรงมาร์กอะ
ว้าว พอมันมั้งอย่างเงี้ย
Attack the mark.
คูณสามคูณสามใครไหมใครไหม
Enemies ahead.
ไปนู่นกัน นู่นต่อนู่นต่อนู่นต่อ
มีตัวเหรอพี่
พาไปนู่นต่อ
ใครมาเปลี่ยนมามีตัวเหรอ
วงอยู่กับเราเนี่ย ไม่วงอยู่กับเรา ไม่มีบอกให้มาทางนี้
ยังไม่อิ่มเหรอ
ไม่
ไม่กินข้าวครับ
โตเอาคูณสามไหม
<laughs> ที่ไม่กินข้าว
No. No.
อืม
โชว์บอกแย่แล้ว เอาคูณสามเอ้ย
ไม่เอาไม่เอา
เกาะสามเกาะสามได้กันยังเกาะสาม
I got supplies. Watch out.
อ่ะยัง
เกาะสามครับ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เอาผมวิ่งผ่านได้ไงวะเนี่ย ผ่านเกาะสามสูง
โอ้ยาเยอะแยะเลย เออ ยังไม่ได้ยาก็มานี่เด้อ
ขาดแต่พวก ยาแก้ปวดกับเครื่องดื่มครับ
พวก
ระเบิด
ขาดเครื่องดื่ม
พวกระเบิดควันระเบิดพวกนี้ระเบิดมือ โมโลท็อป
เออ ถ้ามาไม่เออาร์อย่างเดียวนะ
มาตั้มมา
ได้แล้ว เต็มแล้วเต็มสี่
ไทยเอ็มสี่ไทยเอ็มสี่
I got supplies. I got supplies.
โอ้ไม่
เอ้า
ใช่คำแนะนำจะเป็นคำสั่งไง ไอ้แก่เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนยิงตายแก่เนี่ย
เอาไทยเอ็มสี่บ้างเนี่ย
ได้แล้วครับท้าย
โทรเอาไหม
I got supplies. I got supplies.
มันโง่
Okay.
มาเอาได้อยู่ผม พวกเราอยู่ไกลจังวะ
มีคานะครับ
ได้แล้วครับได้แล้ว
อ่า เอ้าใครอ๋อ ขาได้แล้วครับ
I got supplies. I got supplies.
ใครยังไม่ได้
สองเต็มละ เต็มแล้วเนี่ย สองบวกแล้วเนี่ย
แล้วความเยอะเกินว่ะ ความให้เขาอ่ะอายเขาอะ
มันเอาพ่อเข้าคุกไง โอ้ย
รถมารถมา
โอ้ ตัวนึงน็อกตัวนึง ไอ้ควายสองฟุตด้วยตัวเนี้ย
หมดไหมครับหมดไหม
ยิงเลย
หมดไหมหมดไหม
หมดครับหมดครับ หมดครับ TW
ยังไม่ไปร่วมกับเขาเลย
อันนี้คือจ้องจะยืมเงินเลยเข้าบ่อนอย่างเดียว
ขอบคุณ AW ครับ
เล่นได้รับเองเล่นรับรางวัลเล่นได้แค่นี้เหรอวะ
อิน อิน อินกับน้องมากเลยนะ
ผมเอก24ครับ
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
คูณ8เหรอ
เฮ้ยคุณแปดหายปะ
ชัวร์ไหม
ได้ไปเลย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่หนีเอาไปแล้วเจ๊
ทิ้งไปแล้วทิ้งแล้ว
เอามาเอาอะไรกับผมเอาเอาเลย จะเอาคูณหกจะเอาคูณหกเอาคูณหกไหม เดี๋ยวผมใช้คูณแปด
ได้
คูณหกก็ได้อะไรก็ได้อะไรพี่
โอเคเดี๋ยวผมใช้คูณแปด
มีอันนี้มีคน
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงวัดนี่ว่ะ คนอยู่ตรงวัดครับ
เขาปะ
เอาอะ
เราเล่นแถวนี้แหละจะ
เอาก็เอา
มีคนอยู่ตรงวัดมีคนอยู่ตรงวัด
ไปไหน ไม่เล่นแถวนี้ เล่นแถวนี้แหละพี่ เราอยู่ในวงกัน
นั่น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  โอ้ไม่น็อกว่ะ ไอ้ห่า
โอ้ยิงไม่โดนอ่ะ
เป็นพี่ยังไง
ยิงไม่โดนอ่ะ
ให้น้องนั่งสอนนั่งด่าตาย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 
ไปได้พี่
เอามัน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 
บุกเลย
ปั๊มยาอยู่ในนั้น
เอาไป
โอ้ ใช้เลยใช้เป็นเดือนเลยใช้ไม่หมด
ไปนะไปไป ไปเลย
ตกไฟไปแล้ว
หนึ่งสอง
นี่เสร็จรีบ
ตรงนี้ หลบหลบหลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
มากลับมา
หลบหลบหลบ
หลบก่อนหลบก่อน
ต้องกลับมาข้ามสะพานนะเรา
ถนนริมถนนริมถนนมีตัว
เสร็จไปหนึ่งแล้วเพื่อนมัน
ช่วยไหนช่วยไหน
โอ้ ใช้คาเหรอ
ก้อนนี้นะ
Enemies ahead!
ก้อนนี้นะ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  หนึ่ง
ตายพี่
ตายแล้วเหรอ
ไปยัง
ตายแล้วครับ
สุดยอดสุดยอด
ตายเลย
ข้ามสะพานข้ามสะพานครับพี่ข้ามสะพาน
เราต้องเข้าวงว่ะ
เราต้องข้ามสะพานนะเราต้อง
ไปพอแล้วเหรอปอ
ตั้ม ตั้มมันมียาไหม
ไม่ต้องไปเอาหรอก
มีไม่น่าจะมีพี่เอากับผมก็ได้เนี่ย
โอเคโอเคได้แล้ว เข้าวงเข้าวง
ลงไป
อันนี้นี่เอา
30 วิ
เอายาไหม
ได้แล้วครับได้แล้ว
ขับมอเตอร์ไซค์ตามมานะ
เข้าวงก่อน วงน่าจะเริ่มแรงแล้ว
วงอยู่สะพานนะพี่หาที่เล่นไหม
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังว่ะมันยิงมาว่ะ
เฮ้ยตัวหลังตัวหลัง
ข้างหลังมันยิงมาว่ะ
ข้ามมันก่อนไม่ข้ามมันก่อน แค่มันยิงก็พอ ข้ามเดี๋ยวเราตั้งสะพานแล้วนะเรา
อยู่ไหนวะ โดนวงกินแน่
แม่
เอาไหม
อีกฝั่งหนึ่งพี่
ฮ่ากรีดกรีดกรีด
มันข้ามมาเล่นยากนะฝั่งนู้นนะวิ่งเข้าวงอะยาก
ไปไปไปข้ามก่อนพี่ข้ามไปเลยข้ามเลย
นี่เป็นไงอ่ะ
สะพานเลย
เอาไป
เออลูกสาวเด็ดขาดเลย
นั่นนั่นทางบ้านบ้านขวาเข้าบ้านขวา
เอาโพเข้าคุกเป็นไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
บ้านขวาบ้านขวา
ไหน มาหน่อย
บ้านขวาบ้านหน้าเรา
ตัวนั้นน็อกนะตัวนั้น
Enemies ahead. Enemies ahead.
น็อกนะ
ขวา
เอ้า
ไปไปไปหาเพื่อน
มันอยู่ไหน
น็อกตัวนั้น มันข้ามไม่ได้พี่มันน็อกอยู่
Enemies ahead.
รีบข้ามมาเลยเดี๋ยววงมันเล่นยาก
มันมีเพื่อนมามีเพื่อนมา
น้ำที่คืออะไร
เออ
เฮ้ย
ลงกับเขาลงกันลงกันลง
ข้ามข้าม ข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลยข้ามข้ามข้าม
ตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Enemies ahead.
ข้ามก่อนข้ามก่อนเลย
มันเราเล่นยากเลยครับมา
ไปชกไปชกไป ชกไป ผมล็อกให้
ต้องหลบอ่ะเดี๋ยวซ้ายยิง ตรงพี่ได้อยู่ตรงพี่ได้อยู่
cover ผมก่อน cover ก่อน cover ได้
โดน
โอ้ย
มันโดนวงกินแล้ว
ระวังนี้นะพี่ระวังแถวนี้ด้วยนะ
ตรงพี่ได้อยู่ตรงพี่ได้อยู่กำบังได้อยู่
แถวเนี้ย วิ่งมานี่แล้ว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 
หลังหินหลังหินหลังหิน
ยาก่อน ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อน
หลังหินหลังหินหลังหิน หินนี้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  หินนี้ หินนี้
Enemies ahead. Enemies ahead.
บอกกูขึ้นสะพานนะ หามือ
เอาระเบิดไปกิน
ตั้ม
ดูบนสะพานเลยสะพาน
แต่ตั้ม ระวังหลังนะพี่ตั้ม
ครับ เจดูหลังให้หน่อยนะ
โอ้มันบวกกันซี่นู้นซะส่วนใหญ่วะ หลังหินยังอยู่นะครับหลังหินยังอยู่ หินยังอยู่
Enemies ahead.
โอเคพี่ ตัวมันน่าจะลงใต้สะพานแล้วเลยพี่
แน่เลยผม
ชุดหนึ่งนะ
โอ้ฝั่งนู้นก็มีว่ะ
Someone has been here. Someone has been here.
ระวังนะวิ่งลงมาแล้วนะ
เขาหินครับตรงหินหินร่องน้ำเอง
เออ
ตรงร่องน้ำตรงหิน
โชคอยู่ใกล้ผมนะพี่ โชคอยู่ใกล้ผมนะพี่
พี่ไหน
อยู่ตรงนี้ จะพาไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมส่องตรงนี้ก่อน นี่หินนี่พี่
The mark. Attack the mark.
เห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นหินไหม
วิ่งไปแล้วตัวนี้ทางนี้ไป
Enemies ahead. Enemies ahead.
มีใครมาตรงสะพานกับเราไหม
Someone has been here. Someone has been here. Been here. Someone has been here.
มีตัววิ่งมาใต้สะพานตัวนึง
โอเคโอเค
ไม่ได้
มันมีรอยเท้าขึ้น มีรอยเท้าขึ้นมา หินนั่นหินนั่นหินนั่น
เราต้องถอยไปอีก
Attack the mark. Attack the mark.
ปล่อยมันอยู่ใต้สะพานปล่อยมัน
มันน่าจะว่ายน้ำมา
พี่มองฝั่งนี้
ไปเดี๋ยวมาหาเจกัน โอ้ยอยู่ตรงสะพานอ่ะ
ปล่อยมันยังไงเราเล่นง่ายกว่าวงกินให้มันตายน้ำไปด้วย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเอาลงไป เอาเฮ้ย
โอ้น็อกเสยปะ ตรงโกดังไอ้ตรงกล่อง
กล่องไหนกล่องหลัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้าครับหน้าที่เราจะไปนั่นแหละ
Ahead.
ขอบนั่นแหละ
อ๋อ
ตรงขอบสะพานเลยขอบสะพานเลย
หลังข้างหลัง
ข้างหลัง
ระวังระวังระวัง ตามมาแล้วมาแล้วซ้ายมาแล้ว
พี่เข้าหน่อย
เขาก็ดูนะ
เข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยมันลงล่างมันลงล่างมันลงล่างโดนแล้วโดนแล้ว โดนวงกินแล้ว
โอ้โหน็อกว่ะ ตามหลบก่อนตามหลบตามหลบมันจะยิงลอดช่องมันจะยิงลอดช่องตามหลบมันจะยิงลอดช่องตามถอยหลังมา
โอ้โชคมันเบิดบดยัดใส่กระบะเลยยัดใส่กระบะยัดใส่กระบะอยู่ในกระบะอยู่ในกระบะอยู่ในกระบะผมยัดใส่เลยยัดใส่เลยยัดใส่เลย
เดี๋ยว
หยอดใส่หยอดใส่เลยหยอดใส่เลย
แป๊บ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 
ตามไปยิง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 ไปยิงเร็วตามไปยิงช่วยเขา ตามไปยิงช่วยโชคเร็ว เจ๋ว
โชคเข้ามาโชคเข้ามา ตัวเดียวตัวเดียวนั่งอยู่ใต้สะพาน
นี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงนี้
โชคโชคโชค
ตรงนี้เลย
ใต้สะพานอ่ะ แล้วผมก็โดดขึ้นไปในรถทำไมวะเมื่อกี้ผมงงมากเลย
ไม่รู้ว่าปีนขึ้นไปไหม
ไม่เวลากดจะกระโดดไง
ขึ้นได้ด้วยเหรอวะ
อุ้ยเราต้องได้ไก่
เวลาเรากด
เราอยู่ด้านบนมียาเยอะ
แน่นอนว่ะ
มียาเยอะไหม
นิ้วโป้ไม่งไวชิบหายเลยว่ะอัดยาสู้กับมันนะอยู่ในใต้น้ำเลย
ยาผมมีอยู่ 5 6อัน
เก็บยาอัด
มันอยู่ใต้สะพานเหรอ
ยาน้ำอัดกับมันนะ
ระวังทางที่นี้นะครับไม่รู้มันขึ้นมาบนสะพานหรือ
ใต้สะพานแบบน่าอยู่นั่นเลย
ใช่ฮะ
เปล่า
Enemies ahead!
น่าอยู่ใต้นะ
Ahead!
ใช่ แม่งนิ้วโป้ไม่งไวชิบหาย
นี่อยู่ตรงผมนี่ตรงนี้เลย
ใต้สะพานใช่ไหม
ใต้ตีนนะ
ไม่ได้เท้าใช่
เอา วัดดวงกันเนาะ
ใครจะตายวงก่อน วัดกันที่วงแล้วทีนี้ วัดวงครับเพราะใต้สะพานมีแต่น้ำนะ
เอา
มันปั๊มยาได้ไหมไม่ได้หรือเปล่า
ได้ป่ะไม่ได้นะ
ใครมียาน้ำมั้งใครมียาน้ำมั้งครับ
ถ้า ขึ้นต่อหม้อ
เต้น เต้นรอเลย
ผมมีอยู่
เหลือหนึ่ง มีเหลือหนึ่งอ่ะ
เอาพี่ ผมทิ้งให้สองอัน
โอเคครับ
ทิ้งให้เลย
ปั๊มยาน้ำให้เต็มครับ
ผม เต้นรอไปเลยเต้นรอเลย อยู่ข้างล่างอะไร
นี่รอยเท้าขยับแล้ว
เต้นรอเลยพี่
อยู่ใต้เราอ่ะใช่มันอยู่ใต้เรา
เต้นรอเลยนะ
โดดลงน้ำจริงเลย โดดลงน้ำอ่ะแบบหนังอ่ะฮอลลีวูด
เอา
โดดแล้วยิงเลยเหรอ
โดนแล้วยิง
ขยับแล้วมันขยับแล้ว
เอ้ย
มันขยับแล้ว
เอาเลยลองดูลองดูยังไงก็แชมป์อยู่แล้ว ยังไงก็แชมป์อยู่แล้ว
เอา
เอาแบบหนัง
กระโดดไปก็ยิงไม่ได้นะ
ใจเย็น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 
ในน้ำปั๊มยาไม่ได้
ปล่อยมันปล่อยมัน
เดี๋ยวดูวงแป๊บหนึ่งดิวงไปไหนวะ
เอา
ผมกลัวตอหม้อมันจะยืนได้ไง
หยอดระเบิดเล่นเลยหยอดระเบิดเล่น
ฮะเออใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
หยอดระเบิด เปิดไมค์ดิเปิดไมค์รัวมันยอมแพ้ไปลงน้ำตายไปก่อน
มันไม่ยอมมันแหละ
เชิญแม่นางเอก
มันก็ไม่ยอมแล้วมันก็ไม่อยากมันอยากได้กินไก่อะ <laughs> อยู่กลางวงไว้ครับเรา
เปิดได้ปะ
เออทำไมเราไม่ปาไอ้นั่นวะ
ปาสโมกเล่นอ่ะ
มา มากลางที่สุด
วงบีบแล้วครับวงบีบแล้ว
เนี่ยตรงนี้แหละ อยู่ด้วยกันนะมันยัดระเบิดมาตายหมดเลยนะ
ปาระเบิดลูกเดียวมาตายสามเลยนะ
กินน้ำครับกินน้ำ เอาเต้นรอเถอะครับรอเลย
ในกลางสุดไว้
มันขึ้นมาไม่ได้หรอ
ใช่ไหมไม่ใช่อยู่ดีโผล่
โอ้ ย
เก่งแล้ว
อยู่ดีๆโผล่มาในฮาเลยนะ
รอยเท้ามันหายไปนานแล้ว
โอ้แล้ว
โผล่มา
นะรอยเท้า นี่รอยเท้าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หรือเราจะกระโดดไปยิงมันไม่ได้แล้ว
คนลงไปทำไงอ่ะ
เอ้ย
ลงไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
เป็น
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ลองดูดิไม่เป็นไรพี่ลองดูอันนึงคนนึง
ไม่จำเป็นนะ
คนนึงไม่เป็นไรเหลือสองคนอ่ะ
วัดวงอ่ะวัดวงอ่ะ วัดวงละจังหวะนี้
อ๋อ
<laughs> วงบีบแล้ว
วงเยอะ
ที่สาม
มียาไหมกินยาให้เต็มหลอด
เอ็ม
กระดกเลยครับตั้ม
ยาขอยาน้ำอีกสักหน่อยที
อ้าวนี่
ยาน้ำหนะครับนี่
ทิ้งแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว อ่ะตั้มให้โชคหน่อยดิตั้ม
ผมมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้โชค
เฮ้ยไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิด
ไม่เนี่ยทิ้งไงล่ะ จับเลยจับขวด จับขวดจับขวดจับขวด
เอาทิ้งอีกกันเลยน้ำไอ้ก็นั่น
อ่า ขออีกหน่อยดิ
ขอใครอีกลูกอีกอันนึง
เอาเร็ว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 
ไหนปั๊มยาใหญ่เลยนะ หนึ่ง สอง สาม
เอา
ไกลดิครับไกลดิครับ โอ้โหสุดยอด
แชมป์ปั๊มยาระดับโลก
เออ
ปั๊มยาระดับโลก
จำในการปั๊มยา
ไม่เจอหมอ
ว้าววงบีบเร็วมากเลย
เร็วมากครับ เอาดิครับเราเต็มที่เดี๋ยวครับแม่
เอาเต้นดีกว่าเต้นดีกว่าตบมือกันตบมือกันตบมือ เออโอ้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 
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยจำวงบีบ โอ้ยเสียดายเพื่อนนะเพื่อนไม่ได้หยิบ